ในค่ำคืนนี้ครับ คนที่ได้ครอบครองตำแหน่ง Miss WU Freshy Award 2025 ได้แก่ F04 ครับ น้องแก้มพนชิตาชูโชติจากสำนักวิชาสหเวชศาสตร์
ในวันนั้นนะคะความรู้สึกก็คือมันจากเด็กคนหนึ่งที่เคยฝันว่าอยากจะขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้ แล้ววันนี้ก็ได้มาอยู่ แล้วมากกว่าการที่ได้มาอยู่คือเราทำแบบประสบความสำเร็จ success my goal ของตัวเองแล้วอะค่ะ
คนที่ได้ครอบครองตำแหน่ง Mr. WU Freshy Award 2025 ได้แก่ M02 น้องมิกภาสวุฒิไม้แก่นจากสำนักวิชาแพทยศาสตร์
มันเป็นเหมือนอะไรที่เราแบบเราไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงๆ แล้วตอนจังหวะนั้นคือแบบมันแบบ Amazing มากครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากๆผมเชื่อว่าตำแหน่งนี้มันก็แบบ พัฒนาผลักดันให้เราแบบต้องพัฒนาตัวเองต่อไปแบบเรื่อยๆด้วยครับ
Pride WU Freshy Award 2025 ได้แก่ P04 น้องอินทัศน์นัชวุฒิงานแข่งสหเวชศาสตร์ค่ะ
วินาทีที่กำลังจะประกาศผลหนูรู้สึกว่า ไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ หูดับไปหมดเลยจนตอนที่พิธีกรประกาศว่า P04 น้องอินทัศน์ โหตอนนั้นใจหนูตุ๊บลงไปเลยค่ะ ไม่ใช่เพราะว่า อะไรนะคะ แต่รู้สึกว่ามันใช่เราจริง ๆ ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่านี่ขนาดตอนนี้ยังไม่เชื่อเลยค่ะว่าเรามาถึงจุดๆนี้ได้แล้วจริง ๆ ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แก้มมีความตั้งใจมาตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายค่ะ ว่าถ้าแก้มเข้ามาเรียนปีหนึ่งเนี่ยแก้มอยากที่จะก้าวข้ามออกจาก safe zone ของตนเอง อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งการประกวด WU Freshy Award ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้แก้มได้ก้าวข้าม safe zone ของตนเองค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาทัศนคติของตนเอง แล้วก็ฝึกวินัยในตนเองด้วยค่ะ
คิดว่ามันเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตครับ และในส่วนตัวผมก็แบบพร้อมที่จะเป็นแบบตัวแทนแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยของเราครับในรวมถึงการแบบขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยของเราให้ดียิ่งขึ้นไปครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับตำแหน่งต่อจากพี่สีน้ำ แล้วก็จะพยายาม ทำสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อมหาวิทยาลัยค่ะ ให้ทุกคนมองมาแล้วเห็นหนูเป็นภาพสะท้อนที่ดีของมหาวิทยาลัยเพื่อให้นักศึกษามองมาและเป็นแบบอย่างค่ะ
ห้องนี้คือห้องอะไร สิ่งที่แก้มชอบมากๆคือมิตรภาพในกองประกวดค่ะ ในระหว่างการประกวดเนี่ยทุกคนเป็นมิตรกันมากๆ ช่วยเหลือกันทุกอย่าง และหลังจากที่จบการประกวดนะคะ เจอกันที่ไหนก็ยังทักทาย ยัง say hi ยังถามสารทุกข์สุขดิบกันปกติเลยค่ะ มิตรภาพในกองประกวดก็คือดีจริง ๆ ค่ะ
ภาพในหัวหนูคืออาจจะเครียดมากๆเลยมีสงครามนางงามอะไรเกิดขึ้น แต่ความจริงแล้วคือเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากค่ะ เริ่มตั้งแต่ไปประชุมเนาะแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะน่ารักมากๆ
โดยที่แนะนำตัวสองครั้งครั้งแรก
มันรู้สึกว่าต่อไปนี้เราต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้ทุกๆคนค่ะ เพราะว่าการที่มีมงกุฎเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าวันนี้เราทำแล้วเราถึงจะได้มงกุฎแต่ในอนาคตข้างหน้าคือ เราจะต้องรู้กับตัวเองไว้เสมอว่าการที่เรามีมงกุฎคือเราจะต้องทำวันนี้และวันต่อๆไปให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
การที่เราเป็นเดือนมหาลัยมันไม่ได้มีดีแค่แบบภาพลักษณ์แต่มันยังมีดีที่เราต้องแบบเป็น แรงบันดาลใจหรือว่าเป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยของเราด้วยครับ
หนูคือตัวแทนแห่งความเท่าเทียมค่ะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราค่ะ ได้รับอันดับหนึ่งเรื่องความเท่าเทียมค่ะ จาก Impact World Ranking ค่ะ ซึ่งแสดงออกให้เห็นค่ะว่า การเป็นนักศึกษาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องจำกัดเพศของเขาค่ะ ทุกคนที่เข้ามาที่นี้คือทุกคน set zero ทุกคนเหมือนกันหมดค่ะ ทุกคนก็คือนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เดียวกัน ทุกคนสามารถทำทุกๆอย่างค่ะได้ด้วยสิ่งที่ทุกคนอยากทำบนพื้นฐานความถูกต้องด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นตัวเองที่สุดใช่ค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยของเรารองรับมากๆกับการให้ความเท่าเทียมอิสระทางการแสดงออกต่างๆค่ะ